แล้วเส้นบูชายัญ และ สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้น อาจจะเป็นอุณหภูมิ และลักษณะภูมิประเทศ ซึ่งขรุขระและยากที่ในการสำรวจ คุณอาจจะเสียชีวิตหรือไม่ก็ อาจจะเสียพลังงาน ในการเดินสำรวจ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เห็นตาข้างหน้านั้นไหม ใบเนี่ย นี่คือต้นทิวลิป ต้นทิวลิป ในลักษณะของมัน เวลาเราสูญเสียเหงื่อ ให้เราเด็ดแล้วก็ดม กลิ่นมันจะหอม ไม่เชื่อคุณลอง
ใช่เลยเฮ้ย
ไป
ได้ยินเสียงอะไรไหม ก็ผมตดเอง
ในลักษณะป่าแห้งอย่างนี้
คุณต้องระวังหน่อยนะเวลาเดิน
ลักษณะแบบนี้กูต้องระวังแล้ว
ตัดต่อไหม
ไม่ต้องตัดอันนี้ลง
เราจะต้องระวังระมัดระวัง ผมมี M16 ติดมาหนึ่งกระบอก และ กระสุนอีก 75 นัด จะต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่ในเวลา1 ชั่วโมง ในการไปจุด นัดพบ นัดที่หมาย ในลักษณะนี้คุณอาจจะเจอในสภาพ ภูมิอากาศที่ แปรปรวน อากาศร้อน บวกกับสภาพป่าที่อับชื้น อาจจะทำให้คุณคันไข่ มันไม่มีอะไรยากเลย เพียงคุณอยู่กับมัน เส้นทางข้างหน้าอีก100 เมตร จะเป็นการสิ้นสุดในการสำรวจในวันนี้ กระผมและทีมงานได้ร่วมกัน ใช้เวลา ในการสำรวจ นานถึง 2 ชั่วโมงเต็ม ยากนัก ยิ่งเป็นหน่วยทหาร
แตงโม
ที่มี
ได้แตงโม
หน่วยพยาบาล เราจะต้องรู้เรื่องของสมุนไพร และวิธีการต่างๆ ในการเอาชีวิตรอด
ถ้าตกน้ำเนี่ย
หากคุณยังไม่เคยสังเกตเส้นทางที่คุณเคยมาเขาจะ
เราจะสะดุดไปด้วยครับ
แล้วทีนี้ก็ปืนลั่นใส่ตัวเอง
ไม่ยากเลย กระผมได้ทีมงาน ตอนนี้ได้อยู่จุดหนึ่ง ที่เรียกว่า กำแพงหน่วย
ไม่ทราบพัฒนากันเนี่ย
ผมได้ยิน เสียงสัตว์ป่า กำลังคลืบคลานเข้ามา แมลงวันตัวนั้น คุณสามารถกินได้ เล่นอะไรเนี่ย
คือยาร่วง นี่ต้นไม้พื้นเมืองไง
อันนี้คือต้นหูกวาง
อะไรอะไร
เมล็ดของมันเมื่อเจริญเติบโตแล้วเราสามารถเอาไปกระเทาะเปลือกได้เขาเราไปทำเป็นมะม่วงหิมพานต์ ระวังคุณอาจจะเจอสัตว์ หิมพานต์แถวนี้ได้ คุณอาจจะต้องเจอกับหนุมาน พญาครุฑ กินนารี และนารีผล หมดช่วงเทแล้ว เราจะข้ามไป
ตั้งกล้องนี่ดีสุดมาก
แต่
โอ้ย เดี๋ยว
ลำบากมากเลยในชีวิตมัน
ออปชั่นเยอะ
โดนจริงๆวิ่งไม่ทันเลย
เฮ้ยง่ายสุดแล้ว เอาไม่สุดอีกเยอะ
ขณะนี้ผมได้เสียน้ำ ในร่างกาย โดยขับออกมาจากทางเหงื่อ ทางต่อมเหงื่อ ผมได้สูญเสียเหงื่อไปจำนวนมากเพราะฉะนั้น เราจะต้องหาพลังงานทดแทน อันนี้ก็เป็นเวลาที่นานแล้ว ผมยังไม่ได้พลังงาน ผมต้องการพลังงาน
โอ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย ที่เก่าว่ะ